โอเคต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NR channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ วี ไอ พี Store Shop นะครับทุกคนเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีกันนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่หาลิงก์เข้าเว็บไม่เจอก็สามารถกดเข้าได้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดเลยนะครับ โอเคนะผมสำหรับตรงนี้ทุกคนก็กรอกตามผมได้เลยนะครับ ก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น R วี ไอ พี พี ดี ที สอง นะครับก็กรอกตามนี้แล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะครับทุกคน นี่นะผมและก็สำเร็จนะผมได้มาห้าบาทนะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเช็คกันที่บัญชีตรงนี้นะครับ โอเคนะผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับโค้ดฟรีของเราวันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ทันนะครับผมก็รอติดตามคลิปหน้าได้นะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ